สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ เราก็ เรียนกันต่อ เป็นการชดเชย ที่เราหยุดมาเยอะแยะนะครับ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ สี่เหลี่ยมคางหมู นักเรียนถ้าดูในหน้าหกสิบครูจะอธิบายจากรูปภาพนะครับ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอพว ช มีด้านอพ ขนานกับด้านชวนักเรียนรู้แล้วนะ และเส้นเนี้ยเส้นยมส่วนตรงยม เป็นส่วนสูงทำไมรู้ว่าเป็นส่วนสูงล่ะครับ ก็นี่ไงมุมฉากนักเรียน มุมฉากเส้นนี้ก็เป็นส่วนสูง เราจะหาพื้นที่หายังไงนักเรียนเขาใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ เขาก็ลอกรูปเนี่ยลอกรูปให้เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสีเขียวเนี่ย เนี่ยลอกมานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยจะมีขนาดถ้านักเรียนดูจากในหนังสือจะมีขนาดเท่ากับรูปสีเขียวเลย แต่เอามาแปะมาแปะขนกลับกันกลับกันไอ้ด้านสั้นอันนี้สีเขียวก็มาอยู่ สั้นตรงนี้มาอยู่นักเรียนสังเกตมันเท่ากัน อันนี้สามช่องอันนี้ก็สามช่อง อันนี้ด้านยาวเนี่ยด้านยาวที่ขนานที่เป็นด้านยาวอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตรงนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนักเรียนมันเอามาต่อกันสองคางหมูสองรูปมันก็กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนักเรียนรู้ไหมครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนี่ด้านขนาน ด้านขนานเสร็จแล้วเขาก็จะมาหาพื้นที่ถ้านักเรียนดู พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู สีเขียว มันก็มีค่าหรือมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งเศษสองคือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะว่า เหลืองกับเขียว เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็มาดู พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนานพื้นที่สี่เหลี่ยมขนานมีสูตรว่าอย่างไรมีสูตรว่าเอาสูงกับฐานคูณกัน สูงกับฐานคูณกันสูงคืออันนี้นี่สูงคืออันนี้นี่ ยอมอสูงสูงกี่หน่วยนักเรียนดูกี่ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่อง ฐานเท่าไหร่ฐานก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าเกิดจากอะไรเก้าเกิดจากสีเขียวตรงนี้หก กับสีเหลืองอันนี้สามก็เป็นหกบวกสามได้เก้า อันนี้ก็เป็นสี่ก็เป็นความสูงสี่ แล้วก็เอาสองกับสี่ตัดกันได้สอง แล้วเอาสองคูณกับ หกบวกสามเป็นเก้า สองคูณเก้าก็ตอบสิบแปดแสดงว่าสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เป็น สิบแปด นักเรียนเข้าใจไหมครับเป็นสิบแปด อันนี้ครูอธิบายจากรูปภาพทีนี้เราก็มาดู เขาบอกว่าพบว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู และพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความสูงเท่ากันสูงก็คือตัวนี้ครับเรียนสูงก็คือยมเท่ากัน ยังไงต่อ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็หาได้จาก เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูงคูณด้วยผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน นี่เป็นสูตรนักเรียนต้องจำไว้นะครับแต่เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูสั้นๆ เขียนให้ดูสั้นๆนะครับนักเรียนดูครูเขียนให้ดูสั้นๆ ครูเขียนสั้นๆนะเวลานักเรียนทำนักเรียนก็เขียนนี้นะนักเรียนก็เขียนไว้เลยว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่ ของ รูป สี่เหลี่ยมเขียนเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม คาง สี่เหลี่ยมคาง คางหมูนี่คางหมูนะครับนี่คางหมู เท่ากับเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกูใช้สั้นๆเลยนะครับคูณสูง คูณ ผล บวก ของ ด้าน คู่ ขนานเนี่ย ให้ใช้อันนี้เลยนักเรียน นะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานแต่ถ้าเป็นในหนังสือเขาจะใช้อย่างนี้นักเรียนก็จะใช้ว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน แต่นักเรียนทำเดี๋ยวนักเรียนทำส่งครูให้เขียนสั้นๆแบบตัวอย่างครูเลยนะครับก่อนทำนักเรียนก็ต้องเขียนวิธีทำก่อนเขียนวิธีทำนี้ นะครับแล้วก็ตามนี้นะ อ่านักเรียนมาดูจากรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสีเหลืองอ่าถามว่าชื่ออะไร ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยม D I N O หรือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม O N I D ก็ตามใจนักเรียนดูนะครับตรงนี้เป็นมุมฉาก นักเรียนเห็นมุมฉากไหมครับอ่านักเรียนเห็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็จะเป็นความสูง และเรารู้มาแล้วเราเรียนมาแล้วสูงตั้งฉากกับฐาน นักเรียนคงจำได้นะครับครูเคยสอนตั้งเรื่องสามเหลี่ยมแล้วว่าสูง สูงตั้งฉากกับฐาน สูงตั้งฉากกับฐาน นะครูเคยสอนแล้วสามเหลี่ยมสูงตั้งฉากกับฐาน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น เส้นตั้งฉากเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเส้นนี้เป็น สูงอันนี้ก็เป็นฐานนะ ก่อนทำนักเรียนก็เขียนก่อนเลยเขียนตามครูเลยอย่างเงี้ยพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งสองคูณผลบวกคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานเสร็จแล้วนักเรียนก็ต่อไปเขียนได้เลยเขียนอันนี้มันมันมันชื่ออะไรเราเขียนว่าพื้นที่ ของรูป สี่เหลี่ยมใส่ชื่อมันชื่อมันคืออะไร เนี่ย อ้าว O ก็ได้ O N I D O N I D อันนี้คือเขียนชื่อนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณสูงสูงคืออะไรสูงคือเส้นตั้งฉากนี่ไง นี่ สองจุดห้า นี่คูณ สองจุดห้า คูณผลบวกของด้านคู่ขนานอันไหนขนานกันขนานมีมีคู่เดียว คู่เดียวคือด้านนี้ คู่กับด้านนี้อันนี้เท่าไหร่ สองจุดเจ็ด อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดจุดสามเรียนก็วงเล็บไว้ว่าเอา สองจุดเจ็ด บวก เจ็ดจุดสาม พื้นที่หน่วยต้องใส่เป็นตารางเซนติเมตรครูเขียนย่อนะครูเขียนไม่พอนะตร สม แต่ถ้าเรียนเขียนก็เขียนเต็มๆไม่ต้องย่ออ้าวเสร็จแล้วทำไงต่อเขียนเท่ากับตรงกัน เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย สองจุดห้า คูณด้วยนักเรียนก็จับตรงนี้บวกกันนะถ้าบวกไม่เป็นก็หาเศษกระดาษบวกกัน นะครับ สองจุดเจ็ด บวก เจ็ดจุดสาม ได้ศูนย์ทดหนึ่งจุดก็เป็นสิบ ก็คูณด้วยสิบ หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตรนะครับเสร็จทำไงต่อ นักเรียนก็เอาสองเนี่ยไปหารสิบได้ก็ตัดเลยตัดให้ครูเห็นเลยนะสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ สองจุดห้า อันนี้ก็เหลือห้า อย่าลืมใส่หน่วยด้วยตารางเซนติเมตรนักเรียนก็คูณกันเลย คูณแนวนอนเลยนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้า สอง สิบเป็นสิบสองอย่าลืมใส่จุดหนึ่งตำแหน่งก็เป็น สิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตรแล้วขีดเส้นใต้เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเสร็จหนึ่งข้อ พอเข้าใจไหมครับเขียนตามนี้นะทำตามที่ครูบอกเลยง่ายๆนะครับอ่า นะครับถ้าถ้าเข้าใจแล้วนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็ฟังฟังแล้วก็ดูซ้ำไปนักเรียนก็มาดูแบบฝึกหัด อ่าแบบฝึกหัดครูอธิบายแบบฝึกหัดนะครับ อ่าอันนี้ชื่อรูปสี่เหลี่ยมอะไรรูปสี่เหลี่ยม F A S T เนี่ย ถามว่าอะไรคือส่วนสูงอ่าตรงนี้เป็นมุมฉากตรงนี้เป็นมุมฉากเส้นนี้ตั้งฉากแสดงว่าอันนี้คือความสูงเท่ากับ สองจุดสามเนี่ย ด้านคู่ขนานคืออะไรคือ สามจุดหก กับ สี่จุดเจ็ด อีนี่ไม่เกี่ยวเลยนะนักเรียนทำเองนะแล้วก็เขียนตามที่ครูบอก มาดูข้อที่สองชื่อรูปสี่เหลี่ยมอะไร รูปสี่เหลี่ยม O M E R อะไรคือความสูงไอ้นี่มุมฉากอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเส้นนี้ตั้งฉากกับเส้นนี้ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นี่จำไว้นะครับ ฐานจะต้องเป็นด้านเท่านั้นอีตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านมันก็ไม่ใช่ฐานเพราะฉะนั้นส่วนสูงก็เป็น สองจุดสี่ ฐานก็แค่ ห้า สองจุดเจ็ด สามจุดหก โยนทิ้งไปไม่เกี่ยวเลย เข้าใจนะครับอ่ามาดูข้อหนึ่ง ข้อนี้อ่า ด้านนี้ด้านนี้ขนานกันชื่อรูปสี่เหลี่ยมอะไรรูปสี่เหลี่ยมงอทอวอลอ นี่มุมฉากแสดงว่าเส้นนี้เป็นความสูงคือ สามสิบสี่ เมตรข้อนี้หน่วยเป็นเมตรนะระวังหน่วยผิดนะโดนหักคะแนนนะเป็นเมตรอ้าวแล้วด้านคู่ขนานคืออะไรเจ็ดสิบสี่กับยี่สิบหก สองอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนักเรียนก็ไปทำเหมือนที่ครูบอกเขียน สูตรพื้นที่ง่ายๆอย่างครูเลยว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ต้องเขียนสูตรทุกข้อนะครับ แล้วก็เขียนชื่อและเป็นไปได้ถ้านักเรียนอยากมีความรู้และ ความรู้ที่คงทนนักเรียนวาดรูปด้วยแล้วก็แสดงวิธีทำ นะครับแค่นี้นักเรียนก็จะทำเสร็จแล้วมีแค่สามข้อตั้งใจทำนะตั้งใจทำเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีตั้งใจแล้วก็ พยายามทำงานที่ให้ ให้อะไรให้ ให้เสร็จในเวลานะครับให้นักเรียนทุกคนโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ